สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก็มาดิสองแปดเก้านะคะวันนี้มาวิถีแห่งกิเลนเด้อทุนสองหมื่นนะคะเทอร์โบไว้ก่อนเลยปรับเป็นหนึ่งร้อย auto ไปเลยจ้า ดูเซิงดูเซิงมันนะ กะจะมาเอาเงินแสนวันนี้จะได้ไหมกับกิเลนนะฮะ แต่จริงๆบวกนิดบวกหน่อยแอดก็เอาแล้วนะ เออแอดไม่โลภแอดไม่โลภแอดมาเล่นด้วยความคิดถึง เพื่อความบันเทิงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ อย่าไปเครียดให้แอดเครียดคนเดียวก็พอเด้อทุกคน อย่าไปเครียดนำแอดมาดูแอดเพื่อคลายเครียดนะฮะ แอดเครียดผู้เดียวก็พอแหงแล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้แอดก็พอ กดไลค์กดติดตามมีโอกาสกดแชร์ให้แอดด้วยเด้อใครอยากให้เล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ ร้องเพลงอะไรนะคะขอเข้ามาได้เลยนะจ๊ะแอดไม่ดื้อไม่โซนติชมกันเข้ามาได้นะจ๊ะนะจ๊ะ เออ scatter อยู่ไหนลูกรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด หนใด <laughs> เสียงต่ำจังแล้วเออนักร้องเสียงเพี้ยนนะ อย่าไปคาดหวังความเป๊ะปังเวอร์อะไรกับแอดมากเด้อ มวนมวนปั่นปั่นไปนะปั่นสมองทุกคนไปเลย <laughs> เออดูแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะทุกคน เออไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะ ไปอัด bet สิบกันเอ้ยอัด อัด bet สี่ร้อยกันแล้วเรามา ได้กำไรคืนหน่อยนะทุนคืนก็ยังดีอะตอนนี้ตอนนี้ขอทุนคืนก่อนอะ จะได้อะไรไหม เออแต่แอดเป็นคนชอบเล่นอยู่แล้วนะ เออยิ่งยุคโควิดเนี่ย เราจะไปหาออกไปหาเล่นกับหมู่กับพวกมันก็ยากใช่ไหมทุกคน ก็อันตรายทั้งเขาและเราเนาะเออก็ไม่รู้ว่าเราไปเสี่ยงมาจะไปติดเขาหรือเปล่าแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเราก็วิดีโอคอลกับเพื่อน แล้วก็ปั่นกัน <laughs> เออแล้วก็มาชวนกันเล่นกิลงกิเลนอะไรก็ว่าไปนะฮะ ยุค New Normal ไง อยู่บ้านก็ตี้ได้เด้ออยู่บ้านใครบ้านมันก็ตี้ได้อ่าอู้ ทุนคืนนะทุนคืนยังไม่ไปไหนนะฮะ บวกมา สองพัน เบาๆ จนหมดนี่ละเอาแปดสิบเทียเนี่ยออโต้แปดสิบเทียสี่ร้อยบาทเนี่ยมันสิได้อีหยังเอา ข่อยก็สิท่าเบิ่งคือกันละเอา เออ ช่วงนี้แอดก็ตันอีกแล้วแอดไม่รู้จะร้องเพลงอะไรอีกแล้วนะ เพลงก็เพลงเก่าๆแบบกอดฉันวารุณีอย่างเงี้ยคุณเคยฟังกันหรือเปล่า <laughs> กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรักก่อนจากกันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา นี่เพลงก็จะยุคพ่อยุคแม่หน่อยนะคะทุกคน เออใครที่รุ่นใหม่ๆยังไม่เคยฟังนะ ไปหาฟังเด้อเพลงเก่าๆมันเพราะพริ้งนะแอดว่า เพราะพริ้งนี่คำศัพท์เก่าเวอร์ เออก็ไม่ได้เถ่าปะนั้นก็ทำตัวเถ่าไปงั้นแหละแกล้งๆไง ทำท่าเถ่าซื่อๆเด้อ เฮ้ยว่าไปเนาะแอดเนาะเออ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอขอบพระคุณพะนะขอบพระคุณทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจอุ้ยคอยเป็นกำลังใจให้แอดอุ้ยหกพันให้แอดแตกแสนอุ้ยอีกสามร้อย เอา สามพัน เอามาแล้วล่ะจังหวะนี้ไม่มาจะอยู่ยังไงฮะโอ้ยยัง เออขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้แอดแตกแสนแตกล้านนะคะวันไหนแอดแตกแสนน่ะทุกคนรีบมาดูเลยสิบนาทีแรกหลังจากลงคลิปมีแจกเครดิตนะคะ เออใครมาดูทันเด้อ ไม่งั้นสิทธิ์เต็มเงินหมดนะฮะเงินที่จะแจกหมดนะตั้งงบไว้นะ เออหลังลงคลิปนะคะต้องมารอลุ้นกันนะว่าคลิปไหนแอดแตก แล้วแจกแน่นอนนะจ๊ะนะ เออ ยังไง นิ่งเลยเมื่อกี้นี้ ได้ทุนคืนโอ้ได้กำไรมาอยู่ห้าพันนะค่าแต่ฝอยค่าแต่เบาเออ scatter อยู่ไหนลูกมาเร็วมาเร็วโมโมโม เอื้อนคือหมานี่ไผสิมาเนาะหามึงเอ้ยว่ามา เฮ้ย เอ้ยนิ่ง ไม่คอมบุงคอมบูอะไรเลย เออมา ฉากนี้ละโอ้ย ฉากเรียกน้ำตามาในตอนสุดท้ายรักเราเริ่ม กำลัง อะไรวะ รักเรามันกำลังสลายเหรอ อะไรสักอย่าง เพลงมันกะเก่าเนาะสู่อุ้ยหมื่นเอ็ด โอ้โหได้เยอะกว่าที่คิดนะเนี่ยนึกว่าแบบแค่แตกเอาภาพสวยเฉยๆทุกคน ได้เป็นหมื่น โอ้โห โบได้เป็นแสนบ่มือนี่ เอาโหมด auto รอบนี้นะโอ้เราก็บวกมาหมื่นหนึ่งนะ เดี๋ยวแอดโหมด auto นี้แอดจะไปทำให้มันเป็นสามหมื่นถ้วนๆนะทุกคนเราจะบวกหนึ่งหมื่นถ้วนๆสวยๆวันเนี้ย จบแบบสวยๆ สวยๆเหมือนแอดเลยนี่ ไอ้ตะมันโพเทโต้นี่แหละเหมือนแอดเลย หน้ากลมๆเหมือนแอดเลยนะฮะ ผมก็ไม่มี <laughs> เหมือนแอดเลยเอาไม่ใช่นะ เออ ให้มันเหลือสามหมื่นถ้วน แต่ถ้ามันบวกอีกก็โอเคนะ บวกอีกจากห้าพันเป็นสามหมื่นห้าก็เลือดอยู่นะแม่ เออ อ่าโอเคนะคะ วันนี้ก็เหลืออยู่สามหมื่นถ้วนนะ บวกมาหมื่นหนึ่งเด้อกรุบๆนะคะ ใครอยากให้เล่นเกมอะไร ใครอยากให้ร้องเพลงอะไร และใครอยากให้เล่นทุนเท่าไหร่นะ ขอมาได้เลยเด้อ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็กดติดตามดูกิจกรรมใหม่ๆ และคลิปใหม่ๆของแอดได้ทุกวันนะคะ